ต้าค่ะ
ค่ะก็ลุ้นกันนะคะส่วนทีมนักตบลูกยางสาวไทยล่าสุดพวกเธอก็ลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกขณะที่เอกอัครราชทูตณกรุงบราซิเลียก็นำขนมของฝากมามอบให้เป็นกำลังใจให้กับทีมนักตบลูกยางสาวไทยค่ะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังจากเดินทางถึงกรุงริโอเดจาเนโรทรหดเหลือเกินนะคะเมื่อวานนี้ล่าสุดก็ลงฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันเป็นครั้งแรกใช้เวลาซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งหลังการฝึกซ้อมโค้ชยะนาวาอากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาคก็ได้หารือกับทีมแพทย์ประจำทีมแล้วก็ลงความเห็นค่ะว่าสามารถซ้อมได้ตามปกติเพราะว่าไม่มีใครป่วยหรือว่าล้าจนเกินไปจากการเดินทางที่สำคัญระบบการหายใจของแต่ละคนเนี่ยก็ค่อนข้างปกตินะคะยอมรับว่ายังมีจุดที่จะต้องปรับเล็กน้อยแล้วก็จะมีจุดที่จะต้องแก้ไขก่อนที่จะลงแข่งขันนั่นเองค่ะไปฟังเสียงของโค้ชยะแล้วก็ทัดดาวนึกแจ้งกันค่ะ
ก็ ทีแรกก็กังวลนะครับเกี่ยวกับการเดินทางนักกีฬาอาจจะปรับตัวไม่ค่อยได้นะครับแต่พอมาเข้ามาซ้อมในโรงยิมแล้วรู้สึกว่าทุกคนพร้อมนะที่จะฝึกซ้อมแล้วก็พร้อมที่จะ ซ้อมตามโปรแกรมที่เราวางไว้นะครับก็คิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราก็ได้เตรียมตัวอย่างที่บอกเรามีห้องปรับสภาพจากที่การกีฬาด้วยนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยปรับตัวได้เร็วนะครับก็คิดว่าตรงนี้ดีนะครับเพราะว่าเขาปรับตัวได้เร็วเนี่ยโอกาสที่เขาจะฟื้นแล้วก็แข่งขันได้เร็วมันก็มีโอกาส
ค่ะก็วันแรกก็อาจจะมีเวลาไม่มากนะคะ ก็แค่ชั่วโมงครึ่งเราก็ได้มาปรับสายตา ปรับร่างกายนิดหน่อย แต่ว่าด้วยเวลาที่จำกัดอ่ะเราก็แบบทำอะไรเยอะไม่ได้ค่ะ ก็จะมีแบบเรื่อง เสิร์ฟรับเสิร์ฟแล้วก็เรื่องปรับแสงปรับสายตาแบบนี้ค่ะ
พร้อมกันนี้นายศักดิ์ศรีพรหมโยธีเอกอัครราชทูตณกรุงบราซิเลียพร้อมเจ้าหน้าที่นะคะได้นำขนมของฝากมอบให้เป็นกำลังใจกับนักตบลูกยางสาวไทยเราค่ะแล้วก็จะอยู่เชียร์ในนัดแรกที่เราจะเจอกับสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะจะแข่งขันคืนวันพุธที่ สิบห้า หรือว่าช่วงเช้าวันที่ สิบหก พฤษภาคมตามเวลาบ้านเราก็คือตีสามครึ่งนั่นเองค่ะ
อาจจะมาดึกหน่อยนะคะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้แต่เชื่อว่าแฟนๆเชียร์กันเต็มที่แน่นอนค่ะ